โอ้โห โอ้โห โอ้ เร็วมาก โอ้ โอ้ย เหนื่อย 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 พ่อเหนื่อยแล้ว เหนื่อยจ้า เหนื่อยไหม หนูแป้นเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม โอ้ หนูแป้นเหนื่อย หิวยัง หิวแล้วเหรอ ดู หญ้าที่จับมาก็กินให้หมดดิ มา แป้นมานี่ก่อนลูก แป้นหิวยังลูกมา เอา คนสวย ให้คนสวย ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เหนื่อย เอาน้ำอ้อยให้เขาหน่อย มา นี่นะ น้ำอ้อยนะ ของโปรดเลยนะ ใช่ไหม ว่าไง อร่อยเปล่า ชอบแล้วเดินหนี โอ้โห ดู มา บนอีก บนจ้ะ บน อ้าปากสูงๆ อ้าปาก อ้าปากกว้างๆ บน สูงๆหน่อย สูงๆหน่อย อ่ะ มีบัวหิมะนะครับ นี่นะ อ่ะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยนะครับผม โอ้โห น้องบอกว่าอร่อยมากเลยลูก อร่อย โอ้โห สะบัดหน้าหนี อร่อยจริงๆเหรอ ฮะ อร่อยมากเลยเหรอ ต้องพิสูจน์นะครับผมนะ นี่บัวหิมะนะครับ แบ่งกันกิน เราล้างแล้วนะ อร่อย อร่อย บนเลย อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยนะครับผม ก็บัวหิมะนะครับผม ก็ไม่เคยกิน กินเป็นครั้งแรก อร่อยด้วย อร่อยดีครับ หวานๆนะครับผมนะ นี่ครับ คุณตั๊บเรา วันนี้เรามาออกกำลังกายกัน วิ่งกันเล่นๆนะฮะ เราไปหาคุณศึกละ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บอก FC ด้วย ขอบคุณค่ะยัง ค่ะสวยๆด้วย ค่ะสวยๆด้วย อ๋อ หิวนะครับ โอ้ เอากิน ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะด้วย ใกล้เกิน ถอยหน่อย ถอยหน่อย ถอย สวัสดีค่ะแล้ว ถอย สวัสดีค่ะก่อน ค่ะสวยๆค่ะ โอ้ หิวนะครับผม อ๋อ น้องน่ารักไหมครับ น่ารักเนาะ ลูกแป้น ล้างแผลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห หิวอีก เก็บฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ